สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ คลิปที่ จะได้ชมต่อไปนี้ ก็ ไม่มีสาระอะไรมากนะครับ เพียงแต่ Nai phon จะมาเล่า ประสบการณ์ ที่ช่วงทำ YouTube นะครับ ตลอด 4 ปีที่ผ่านมานะครับ Nai phon ก็จะกลับย้อนไปดู เพื่อนๆนะครับ ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ ห่างหาย จากกัน ไป หลายท่านนะครับ ก็ไม่มีเจตนาที่จะมา ทำร้ายหรือว่า แฉ อะไร ใครนะครับ เพียงแต่คิดถึงเพื่อนๆน้องๆนะประมาณนั้นนะครับ Nai phon ก็เก็บวิดีโอไว้ วิดีโอที่ น้องๆที่ไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดหลายปีที่ผ่านมาเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็น เหตุการณ์เมื่อคืนนี้เองนะครับ ที่น้องๆแต่ละคนแต่ละช่องนะครับ ก็ บากบั่นมานะอดทน ไลฟ์สด เพื่อให้ได้มาซึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ Nai phon จะย้อนไปรุ่นเก่าๆเพื่อนๆของ Nai phon นะครับ ก็มี ถ้าเจ้าของบ้านมาเจอ ก็ต้องกราบขออภัยและขอขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ นี่ครับก็คือ อีกคนหนึ่ง เป็นน้องชาย ที่เป็นรุ่นน้อง รุ่น Nai phon นะครับ ก็คือ น้องอะไรเนาะเดี๋ยวนะครับ เขาเปลี่ยนชื่อช่องไปแล้วเนาะน้องคนนี้นะครับ อะไรนะตาน้อยนะครับชินจังตาน้อยนะครับ น้องก็เปลี่ยนชื่อไปแล้วเนาะ ก็ เป็นชิน เปลี่ยนชื่อช่องไปแล้วนะครับ ก็ตามสภาวะนะครับผม น้องชินจังนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นชิน Channel เฉยๆ นะครับ ก็ ผ่านกฎ YouTube ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆ ที่ไม่รู้จักก็ไปทักทายกันได้นะครับ น้องชินนะครับ แต่ก่อนเป็นชินจังตาน้อยเปลี่ยนชื่อเป็นชินเฉยๆเนาะ นะครับ เปลี่ยนไปแล้วเนาะ ก็อีกคนหนึ่งนะครับ ก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์เมื่อคืนเมื่อเช้านี้ นะครับ ก็มี ที่ Nai phon ไปเฝ้าฟังนะครับ ก็มี มาดามพอกระเทินเนาะ อันนี้ก็เมื่อคืน6 ชั่วโมง ติ๊กมนตรานะครับ มาดามติ๊กนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อคืนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ ป้าเดือนนะครับ อันนี้เป็นน้องๆอีกรุ่นหนึ่งรุ่นใหม่ล่าสุด เพิ่งผ่านมาประมาณเดือนถึง2 เดือนก็คือ แซบสไตล์ยายดวงเนาะก็เป็น รุ่นน้องนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ stream สด เมื่อคืนนี้เองนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ อีกคนหนึ่งคนนี้นะครับ คนนี้ก็คือคุณยายนงเนาะ แล้วก็คุณป้าอุไร แล้วก็ ดาราคู่จิ้นก็คือน้อง จอมแจ่มนะครับอยู่เกาหลีใต้เนาะน้องคนนี้ตอนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ไปแล้วเนาะอันนี้ใหม่ๆอยู่นะครับ คุณเกศสุรางเนาะอันนี้ก็ ที่เห็น นะครับเดี๋ยว Nai phon ซูมเข้ามาใกล้ๆก่อน ครับ นี่ก็คือคุณยายนงนะครับคุณยายนง ก็เป็นเพื่อนรุ่นน้อง Nai phon แต่ผ่านไปแล้วเนาะ หลายคนนะครับ อันนี้ก็คือคุณเพนเนาะ คุณเพนครอบครัวลอยสนั่นนะครับ รู้จักหรือเปล่าอันนี้ก็คือแม่วันแซบนัว ก็ผ่านกฎไปแล้วเนาะ นะครับ นี่ก็เป็นสองแม่ลูกเมืองหนาวเนาะคุณโม ก็จะเป็นน้องโมอันนี้เป็น Nai phon เอง ครับ อันนี้เป็น น้องหนุ่งหนิงนะครับ สาวลาวหนุ่งหนิงคนไกลบ้านก็คืออยู่สปป.ลาวนะครับ ก็เป็นรุ่นน้องอันนี้คุณ บัวปฏิวรัตน์เนาะก็เป็นน้องๆตอนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ไปแล้วเนาะ นะครับ ก็นำมาฝากอันนี้คือ น้องเอย่านะครับน้องเอย่า ก็ผ่านกฎ ได้ ประมาณ เดือนหนึ่ง น้องเขาก็ได้พินไปเรียบร้อยกำลังจะ ไปได้สวยเลยพอดี ก็ขออนุญาตน้องเอย่าด้วยนะครับเราขอเป็นกำลังใจให้น้องเอย่า นะครับแฟมิลี่นะครับน้องเขาก็ ไปตรวจพบมะเร็งนะครับ ก็กำลัง ผ่าตัดอยู่ไม่รู้เหตุไม่รู้ว่าผลออกมาอย่างไรก็เป็นเพื่อน กับ Nai phon นะครับน้องเอย่านะครับก็ขอให้ปลอดภัยนะครับน้องเอย่าน่าจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับที่ ผ่านกฎ YouTube ไป แล้วก็เคยร่วม สนุก ช่วงที่ไลฟ์สดอันนี้ก็คือคุณ สวัสดีแสงตะวันแต่ก่อนชื่ออะไรไม่รู้เปลี่ยนชื่อช่องไปนะครับ อันนี้คุณโมนาปาแซบนะครับ นะครับนี่คือน้องเอย่านะครับ ผ่านกฎได้เดือนเดียว นะครับด้วยความพยายามนะครับของน้องเอย่าแฟมิลี่เธอมีลูกน้อย3คนคล้ายๆกับคุณใหม่นะครับ เธอก็มานะอดทน จนผ่านกฎแล้วก็ได้พินไปเรียบร้อยแต่ เธอก็ ต้องเข้าโรงพยาบาล เพื่อรับการผ่าตัดนะครับก็ขอให้น้องปลอดภัยนะครับ นี่ก็เป็นไลฟ์สไตล์ by จอยคุณจอยนะครับ คุณจอยก็เป็นรุ่นเดียวกันกับ Nai phon เนาะ นะครับ อันนี้เป็นคุณยายจ๋าเบลเยียมทุกคนน่าจะเคยเห็นบ่อยคุณโมนาพาแซบนะครับ อันนี้ก็เป็นสองแม่ลูกเมืองหนาวเนาะเห็นไปแล้วเนาะ ก็เป็นเพื่อนรุ่น Nai phon นะครับ ที่เห็น Nai phon อยู่นะครับ อันนี้เป็นคุณจิงเกิลเบลนะครับจิงเกิลเบลก็ผ่านกฎ YouTube ไปเรียบร้อยนะครับ คุณจิงเกิลเบลนะครับทุกคนรู้จักไหมครับคุณจิงเกิลเบลนะครับ ก็นี่คือความพยายามของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ พยายาม บุก ฝ่าอุปสรรคในการทำช่องนะครับ สมัยรุ่น Nai phon นี่ stream สดนะครับคนเดียวนั่งแบบนี้ครับนั่งคนเดียวนะครับ แบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นน้องยูโรมีตังเนาะ ก็เงียบๆไปก็ไม่เป็นไรครับน้องๆรุ่นน้อง นะครับ คุณเพนลอยสนั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นน้องจิงเกิลเบลเนาะ อันนี้คือคุณครูก้อยทัศนีนะครับ ครับก็เป็นรุ่น Nai phon เนาะ มาดามรัตนะครับท่านนี้คือมาดามรัต นะครับท่านใดรู้จักหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น Nai phon เองนะครับ stream คนเดียวนะครับ นั่ง stream คนเดียวนี่ก็คือน้องอลิสา in UK นะครับ ก็น้องเขาก็ห่างหายไปเงียบไปนะครับ
แม่เปิ้นว่าจะขอสตางค์สัก200จะเอาไปจ้างเปิ้นเที่ยวสวนอีแบบ
ก็มีโฆษณาด้วย Nai phon ต้องรีบตัดออกเนาะ นะครับก็เอามาเล่าสู่กันฟังไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็คือเนี่ยตรงที่ วิดีโอที่เราชอบนะครับ มันจะอยู่ที่อะไรอะ อยู่ที่ playlist เราก็มีนะครับ เราก็ไปลบออกนะครับไปลบออกเพื่อให้ ที่เราดูไปแล้วนะครับน้องๆก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเราไปดูคลิปเขารู้ครับไม่เกี่ยวอันนี้เป็น ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ดูแล้วก็ดูไปนะครับ เราไปลบก็ไม่มี ปัญหาอะไรนี่คือน้องยูฟามิวเนาะ น้องรุ่นใหม่ครับ นี่ครับ3คนก็คือรุ่นใหม่ก็คือ ที่กำลังจะผ่านกฎอีกในไม่ช้านะครับก็เป็นกำลังใจให้ก็คือ คุณติ๊กมาดามนะคุณดามติ๊กมนตราแล้วก็ นะครับแล้วก็ มาดามพอกระเทินน้องยูพ่อมิว วันนี้เองนะครับที่ Nai phon ไปเฝ้าเนาะ ก็ช่วยๆกันนะครับท่านใด ว่างๆนะครับที่ มีหลายบ้านเนาะ ก็ไปช่วยกันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผม ก็มีหลายคนนะครับที่เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ในความพยายามของทุกท่านทุกคนเลยนะครับ เราต้องฝ่าฟันไปด้วยกัน ก็ด้วยกำลังใจ แรงใจแรงเชียร์ แรงหนุน ผลักดันก็คือเพื่อนๆที่ทำช่องด้วยกันนะครับช่วงนี้นะครับก็อย่าละเลยนะครับท่านใดมี เวลาก็แวะไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆน้องๆนะครับเอาที่สะดวก ที่เรามีเวลานะครับเข้าไปช่วยกันเนาะ ไม่มีใครช่วยช่วงนี้ก็นอกจาก น้องๆนี่คนหนึ่งก็คือน้องดาราศิลป์นะถ้าน้องเอได้ยินหรือมาดูคลิปนายพลก็นายพลต้องขอโทษนะครับที่ เอา ช่อง มาเปิด เป็นคลิปนะครับต้องขออนุญาตทุกคนเลยน้องเอก็ น้องก็อาจจะมีภาระหน้าที่ ที่ต้องแบกรับนะครับก็เลยต้องหยุดไลฟ์ไปนะครับหยุด เห็นโผล่มาอยู่คลิปหนึ่ง แต่ก็เงียบหายไปนะครับ น้องเขาคงจะมีภาระเลยไม่ทำต่อนะครับ ไม่ทำคลิปต่อนะครับก็เป็นที่ เสียดายนะครับน้องเอดาราศิลป์นะครับ ก็นายพลก็เชียร์ให้เธอ ไลฟ์ เธอก็ไลฟ์ตามที่นายพลบอกนะครับน้องเอดาราศิลป์แต่ตอนนี้น้องเขาก็หยุด เงียบหายไปนะครับ ถ้าน้องเอเข้ามาดูคลิป นายพลก็ถ้ามีแรงบันดาลใจอย่างไรก็ลอง ลุกขึ้นสู้อีก ครั้งหนึ่งนะครับน้องเอดาราศิลป์นะครับนี่ครับ ก็เป็นน้องๆที่ นายพลผลักดันแต่น้องก็มีภาระหน้าที่ รับผิดชอบ หลายอย่างก็เลยต้อง หยุด นะครับก็เลยต้องหยุดไปนะครับที่ครับน้องเอดาราศิลป์นะครับ
กองเป็นยังนะ
ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ นี่ก็คือ ฮัลโหลฮัลโหลสบายสไตล์ NJ นะครับน้อง NJ นะครับก็เป็นรุ่น เดียวกันกับนายพลนะครับนี่ครับรุ่น สมัยรุ่นนายพลไลฟ์นี่นั่งไลฟ์คนเดียวนะครับ ไม่ได้ มี StreamYard เหมือนรุ่นทุกวันนี้นะครับก็สนุกดีนะครับไลฟ์เป็นเวลา นะครับต่างคนก็ต่างไปช่วยกันครับนายพลก็เนี่ยครับ2 ชั่วโมงเนาะ ก็ นะครับก็มีน้องการดานะครับ อันนี้ก็คุณ NJ นะครับ นายพลก็เก็บคลิปพวกนี้ไว้นะครับคุณสุพีสำนวนนะครับเก็บคลิปพวกนี้ไว้เพื่อ มา อะไรอะ เตือนความทรงจำเนาะว่ากว่าจะได้เป็นยูทูบเบอร์นี่มันลำบาก ขนาดไหนนะครับ ก็เลยมา นำเสนอคลิปประเภทนี้บ้างนะครับที่ บางคน อาจจะไม่ อยากจะให้ทำแบบนี้นะครับ ก็รุ่นนายพลก็มีประมาณนี้แหละครับ น้องๆยิ่งมีเยอะกว่านี้แต่พอดี นายพล พี่ยูเขาลบไปก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะมีระยะเวลาในการลบคลิปเนาะลบสิ่งที่เราเก็บไว้ประมาณ18 เดือน30 เดือนอะไรอย่างนี้ครับก็จะลบออกก็เหลือประมาณนี้นะครับ เหลือน้องๆ ประมาณ 4-5 ท่านเนาะ นะครับ ที่คุ้นหน้าคุ้นตากัน ทุกคนน่าจะไม่เคยรู้จักนะครับรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักครับ ครับนี่มาดามรัตนะครับ อันนี้น้องการเนาะ มาดามรัตนายพลนะครับ ก็จะเจอกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนคนนี้เป็นน้อง เสื้อแดงนี่ครับเป็น สาวไทยย้อในต่างแดนนะครับก็คือน้องน้ำตาลเนาะเขาก็ทำคลิปอย่างเดียวนะครับ ทำคลิปกินข้าวออกไปทำงานหรือว่าไปเรียนภาษามั่งมาลงคลิปนะครับ น้องเขาก็ไม่เคยไลฟ์สดก็เคยอยู่ครั้งหนึ่งนะในพลเชียร์ให้ไลฟ์น้องเขาก็ไลฟ์เขาไม่มีเวลาเนาะน้องเขาก็สู้นะใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วครับขอให้ประสบความสำเร็จไวๆนะครับ น้องๆนะครับ มีหลายคนนะครับ ที่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับแต่ว่าผมว่าเพื่อนๆรุ่นนี้น่าจะไม่ค่อยคุ้นนะครับ น่าจะไม่ค่อยได้เห็นกลุ่มที่จริงมีเยอะเป็นพันคนครับแต่นายพลเก็บไว้ประมาณนี้เนาะ เก็บไว้เท่านี้เพราะว่านายพลคิดไม่ทันพี่ยูเขาลบออกไปก่อนเนาะ นะครับ ก็มีพี่อ้อยด้วยพี่อ้อยนะครับกมลรัตน์เนาะก็อยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับ พี่อ้อยก็ประสบความสำเร็จไปแล้วเนาะ แต่ก่อนนี้ไลฟ์กันสนุกเนาะ นายพลก็เอามาฝากเพื่อเป็นกำลังใจ เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆเพื่อนๆที่กำลัง ทำการหาเวลาไลฟ์สด StreamYard อยู่นะครับว่า รุ่นพี่ๆตอนก่อนนี่ไม่ได้สบายนะครับกว่าจะได้มาเป็นยูทูบเบอร์นี่ก็ โอ้โหนะครับ ก็ถือว่าลำบากแต่ก็อดทนนะครับ แต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีทุกคนนะครับ ก็น้องๆเขาก็เงียบๆไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะ ในคนเอามาฝาก เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังทำอยู่นะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆที่เห็น ในพล ในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมแวะมาทักทายกันนะครับ รุ่นในพลเนาะ เยอะเยอะครับเยอะตรงนี้แต่ว่าเสียดายเนาะโดนลบไปหมด Nai phon เก็บไม่ทัน นะครับผม เก็บคลิปไม่ทันนะครับ อันนี้เป็นน้อง รถแห่ศักดาแต่ก่อนเขาเปลี่ยนชื่อครับแต่ก่อนไม่ใช่ชื่อนี้เนาะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วต้องเข้าไปดูก่อน Nai phon เก็บไว้เพื่อเอาไป ทักทายกันนะครับอันนี้ก็คือคุณออลี่นอร์เวย์เนาะนางช่วงนี้เธอก็เงียบไปนะครับ เงียบไป ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คุณกิฟซี่สาวซา เยอรมันทุกคนน่าจะรู้จักถ้าแวะเข้ามาเยี่ยมช่อง Nai phon คนนี้ก็คือน้องยาย่านะครับ น้องชาย่านะครับอยู่อังกฤษครับตอนนี้เธอก็ช่องใหญ่แล้วเนาะก็เป็นรุ่นเดียวกันกับ Nai phon เนาะตอนนี้เธอก็ช่องใหญ่แล้ว น้องยาย่านะครับ ก็ เอามาพูดถึงเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นน้องนงเยานะครับนงเยาออนทัวร์เนาะ ทุกคนอาจจะรู้จักนะครับ มีหลายคนนะครับที่ พี่เจ๊พาเพลินนะครับที่น่ารักนะครับเป็นเจ๊ที่แวะเวียนมาหา Nai phon เป็นประจำนี่คือรุ่นเก่านะครับ อันนี้ก็อีกคนหนึ่งคุณนภานะครับบุรีรัมย์เนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Nai phon ก็นำมาฝาก เก็บเป็นข้อมูลของ Nai phon เก็บไว้นะครับ เพื่อ เป็นขวัญกำลังใจให้ตัวเองว่า ก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ทุกวันนี้นะครับ ลำบากนะครับ ลำบากแล้วก็ สู้มาด้วยกันนะครับ สู้มาด้วยกันสมัย ช่วงที่ พวกเราทำ YouTube นะครับผม Nai phon ก็ลบออกนะครับ นำมาฝาก ให้เพื่อนๆ ได้ชมเป็นกำลังใจนะครับ อันนี้คุณจะเตรียมนานานะครับคุณจะเตรียมนานาสาระเดี๋ยวนี้ พี่จะเตรียมก็น่าจะยังไม่ผ่านเนาะ ก็เป็นรุ่น Nai phon เนาะ นะครับ มีหลายคนเนาะ Nai phon หมดแค่นี้นะครับเครื่องนี้ นะครับหมดแค่นี้ อันนี้เป็นคุณชัญญานะครับคุณชัญญาก็ผ่านไปแล้วเธออยู่เกาะพะงันนะ เจ้าของกิจการบ้าน รีสอร์ทนะครับ คุณชัญญานะครับก็เจอกันบ้างนะครับในบางคลิปนะครับ Nai phon ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยว่า วิดีโอที่เราชอบนะครับ ถ้ามีเวลาก็ ไปลบออกบ้างนะครับ วิดีโอที่เราชอบนะครับ มันก็จะเก็บเป็นข้อมูล ในเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ก็วิธีลบก็ไม่ยากเนาะ ก็เข้าไปที่ YouTube นะครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็กดที่คลังวิดีโอที่อยู่ด้านล่างนี้เนาะตรงนี้ครับคลังวิดีโอ Nai phon ก็ทำคลิปไปทีหนึ่ง แล้วก็เลื่อนขึ้นมา แล้วก็ไปเจอวิดีโอที่ชอบใช่ไหมครับ เยอะเลยนะครับ บางคนเป็นหมื่นเป็นพันเนาะ อันนี้ Nai phon เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน ก็มี น้องบิ๊กโบนะเมื่อคืนพี่ Nai phon ไปดูคลิปเนาะ น้องบิ๊กโบอันนี้คุณติ๊กมาดามติ๊ก มาดามนางพอกระเทิน อันนี้เป็น ดูวันนี้เองนะครับ อันนี้เป็น น้องจุพมิวเนาะ มาดามติ๊กนี่เมื่อคืนครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เนาะอันนี้น้องติ๊กแอนนิกครับ Nai phon ก็เข้าไปช่วยเธอนะครับเมื่อวาน ก็ ครับ ก็เป็นน้องๆรุ่นเก่าๆนะครับ หลังจากที่เรา เข้ามาแล้วนะครับ มาเจอวิดีโอที่ชอบ ถ้าเราจะลบนะครับ เราก็ดึงไปทางซ้ายนะครับอย่างนี้ครับ แล้วก็ลบออกนะครับ กดลบนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือกดที่จุด 3 จุดตรงนี้ครับ ก็จะมีให้เราเลือกว่าวิดีโอที่ดูภายหลังบันทึก playlist ดาวน์โหลดวิดีโอแชร์นำออกแล้วกดนำออกนะครับ นำออกมันก็จะลบเนาะ นะครับ อันนี้เป็นคุณฟ้าครับ คุณฟ้าพากินเที่ยวนะครับ อันนี้ก็เป็น Nai phon ถ้าเราจะลบออกนะครับ เราก็ ลากไปทางซ้าย เรากดลบอย่างนี้ครับผม กดลบออกนี้ครับ นะครับ หรือว่าจะ กดจุด3จุดแล้วก็เลือก นำออกวิดีโอที่ชอบนะครับ ครับเครื่องเราก็จะเบาขึ้นเสถียรขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ Nai phon เอามาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีสาระอะไรขอ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการทำช่อง ขอให้ทุกท่านและครอบครัวปลอดโรคปลอดภัย นะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ